สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ moaw พอดแคสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าการพัฒนาทางจิตที่เรียบง่ายปลดปล่อยศักยภาพทางจิตของคุณนั่นเองในตอนที่4ครับในตอนที่ชื่อว่าความสามารถทางจิตเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติมากครับทุกวันนี้คนอย่างท่านฟังเนี่ยกำลังสร้างประวัติศาสตร์นะครับแค่เรียนรู้สิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งผมบอกแล้วว่าผมก็เคยเจอคำนี้มาบาดหมางหัวใจเมื่อตอนเด็กๆนั่นเองนะครับตอนนี้ครับเป็นไปได้หมดแล้วนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราคิดจริงๆนะครับ สิ่งนี้ครับเขาบอกว่าสัมผัสได้ถึงสิ่งแปลกๆมีความฝันแปลกๆนั่นคือสิ่งที่ผมเรียกว่าการพิสูจน์เฉยๆนะครับสำหรับปรากฏการณ์ทางจิตแต่สิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนี้อาจจะไม่เพียงพอสำหรับท่านฟังครับและท่านฟังต้องการพลังงานที่แท้จริงใช่ไหมครับเยี่ยมไปเลยครับถ้าหากท่านฟังสนใจในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับนี่คือแบบฝึกหัดภาคปฏิบัติบางส่วนนะครับซึ่งดร.เขาเนี่ยขอนำเสนอแบบฝึกหัดเกี่ยวกับพลังงานแบบง่ายๆให้กับท่านฟังมุ่งความสนใจไปที่นิ้วหัวแม่มือใหญ่นะครับในมือข้างที่เราถนัดเท่านั้นนะครับแตะ มันด้วยนิ้วชี้ของท่านฟัง เอาละแตะแล้วยังโอเคแตะแล้วใช่ไหมครับอีกข้างหนึ่งแล้ววาดรูปเป็นวงกลม เริ่มวาดรูปเป็นวงกลม เช่นนั้นนะครับแล้วก็เน้นความรู้สึกไปที่การสัมผัส พอเห็นภาพไหมนะครับแล้วทีนี้เน้นไปที่วงกลมที่ท่านฟังรู้สึกทางร่างกาย หลังจากผ่านไป1นาทีครับให้เอานิ้วชี้ออก แต่ยังคงรู้สึกถึงการสัมผัส เห็นชัดนะเริ่มชัดแล้วใช่ไหมครับหากท่านฟังไม่ชัดให้หลับตาเลยก็ได้นะครับลองจินตนาการถึงการสัมผัสแล้วเพ่งความสนใจไปที่มันนะครับวงเล็บหลับตาถ้าเราต้องการจริงๆนะครับแต่ผมแนะนำนะครับสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยให้หลับตานะครับทำเช่นนี้สัก 2-3 นาทีครับท่านฟังจะรู้สึกอย่างไร ร้อนหนาวหรือรู้สึกเสียวซ่านกดดันกังวลมีอะไรแปลกๆหรือพิเศษบ้างไหมครับ ทีนี้ครับแล้วสิ่งที่ฟังรู้สึกคือพลังจิตครับที่สร้างวงกลมในส่วนเล็กๆของระบบของมัน ของระบบของพลังงานของท่านฟังด้วยนะครับและนั่นคือการแสดงภาพด้วยการสัมผัสนั่นเองซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านฟังจะใช้ได้ในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านะครับ ทีนี้ครับเรามาลองทำ PSI Brawl กันนะครับเป็นขั้นพื้นฐานนะครับลองมาดูว่าท่านฟังเนี่ยเก่งแค่ไหนนะครับลองจินตนาการว่าท่านฟังกำลังถือลูกบอล นะครับขยับมือของท่านฟังเข้าสู่ทางกายภาพ ลองจินตนาการถึงพลังงานที่มาจากโลกผ่านทางขาลำตัวแล้วไปยังฝ่ามือ จากนั้นครับไปยังที่ช่องว่างระหว่างฝ่ามือและก่อเป็นลูกบอล ท่านฟังสามารถเห็นภาพพลังงานเป็นแสงสว่างจ้านั่นเป็นแค่เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ก็เพียงพอแล้วจินตนาการถึงพลังงานที่เคลื่อนที่จากโลกไปยังอวกาศ และจินตนาการว่าท่านฟังกำลังสร้างลูกบอล หลังจากผ่านไปสักครู่หนึ่งครับให้หยุดและมุ่งความสนใจไปที่ลูกบอลที่ท่านฟังสร้างขึ้น ท่านฟังจะรู้สึกอย่างไรครับหากท่านฟังสัมผัสได้ถึงบางสิ่งก็ขอแสดงความยินดีนะครับซึ่งท่านฟังกำลังสร้าง PSI Ball นั่นเองนะครับหากท่านฟังต้องการมากกว่านี้ ก็คือ มาวอร์มมือกันดีกว่านะครับเอาล่ะปรบมือ3ครั้งครับ ปรบมือ3ครั้งเลย ตบมือใช่ไหมครับจากนั้นครับประกบฝ่ามือเข้าด้วยกัน เริ่มถูมือเป็นเวลา30วินาที หลับตาได้ยิ่งดีนะครับ เมื่อเราถูมือเป็นเวลา30วินาทีแล้วใช่ไหมครับจากนั้นให้หันฝ่ามือเข้าหา กัน เว้นระยะห่างฝ่ามือประมาณ 1-2 นิ้ว ลองเพิ่มลดระยะห่างระหว่างฝ่ามือที่ได้ฟังรู้สึกอย่างไรครับตอนนี้หากเป็นความกดดันแสดงว่าท่านฟังเพิ่งอุ่นมือและสัมผัสถึงพลังจิตระหว่างฝ่ามือของท่านฟังนะครับนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการแสดงทางจิตของเรานะครับแต่อย่ากังวลว่าถ้าท่านฟังไม่รู้สึกอะไรเนี่ยไม่เป็นไรนะครับบางคนเนี่ยถูกปิดกั้นจริงๆและพวกเขาอาจจะไม่สามารถรู้สึกสิ่งต่างๆหรือสัมผัสถึงพลังจิตนี้ได้นะครับหมายความว่า ครั้งแรกเนี่ยท่านฟังจะไม่รู้สึกหรอกต้องลองฝึกสมาธิไปด้วยนะครับสักระยะเวลาหนึ่งนะครับเราก็มาลองทำแบบนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งทุกอย่างมีความหมายที่ผมบอกไปนะครับ หมายความว่าท่านฟังต้องใช้เวลาทำงานกับจิตใจมากขึ้นครับแต่สุดท้ายครับและท่านฟังเนี่ยจะได้สัมผัสเรื่องของขวัญความสามารถทางจิตเป็นทักษะที่ท่านฟังสามารถเรียนรู้ได้แต่ท่านฟังเคยได้ยินเกี่ยวกับของขวัญทางจิต ใช่ไหมครับนี่เป็นหนึ่งในความเข้าใจผิดทางจิตทั่วไปที่ดร.เขาพูดถึงแต่ลองถามคำถามอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับความสามารถทางจิตของขวัญ หรือทักษะกันแน่นะครับซึ่งดร.จะบอกว่าทั้งสอง ในฐานะของผู้ฝึกจิตนะครับท่านฟังสามารถเรียนรู้ทุกสิ่งได้แต่บางครั้งเนี่ยความสามารถบางอย่างอาจจะตื่นขึ้นมาด้วยตัวเองระหว่างการพัฒนาทางจิตของท่านฟังเช่นเดียวกับวันหนึ่ง ท่านฟังอาจจะพบว่าท่านฟังสามารถทำอะไรบางอย่างทางจิตได้ บางสิ่งที่ท่านฟัง ที่ดร.เขาเนี่ยไม่ได้พูดถึงนะครับหรือบาง อาจจะถึงบางสิ่งที่ไม่เคยได้อธิบายไว้ในแหล่งข้อมูลใดๆนะครับในกรณีนี้ครับดร.เคยพูดว่า เราไปสำรวจของขวัญใหม่ที่เราได้รับกันดีกว่านะครับความสามารถบางอย่างที่เพิ่งตื่นได้อย่างไรนะครับทฤษฎีของดร.เขาเนี่ยเรียบง่ายมากนะครับดร.เขาเชื่อว่าบางคนเนี่ยมีศักยภาพที่จะใช้ความสามารถเฉพาะด้านแต่ศักยภาพนั้นถูกซ่อนไว้แต่และต้องใช้การพัฒนาทางจิตจึงจะตื่นตัวเท่านั้นนะครับมันเหมือนกับว่าทุกคนมีของขวัญนะครับทางจิต1หรือ2อย่างนะครับและมีสภาพที่จะเรียนรู้มากกว่านั้น แต่ถ้าเขาหรือเธอเริ่มทำงานด้วยจิตใจและพลังจิต ความสามารถทางธรรมชาติบางอย่างก็จะตื่นขึ้น และความสามารถเหล่านั้นจะถูกอยู่ในนั้น ไม่ว่าท่านฟังต้องการอะไร ต้องการจะพัฒนาอะไรต่อไป หรือไม่ก็ตามนะครับ การเตรียมสมุดบันทึกของท่านฟังเนื่องจากการพัฒนาทางจิตเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานทั้งจิตใจและพลังงานนะครับ จึงมีความจำเป็นอย่างมากครับที่จะต้องมีบางอย่างบางสิ่ง ทางกายภาพที่เราสามารถมุ่งเน้นได้นะครับ หากไม่มีสิ่งนั้นเราก็สามารถเบี่ยงเบนความสนใจและเบื่อหน่ายไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ผมถึงบอกเลยว่าต้องมีสมุดจดนะครับ การจดโน้ตเป็นอะไรที่ดีมาก ดีครับ เอาล่ะ การฝึกความสามารถทางจิต การมีสมาธิสามารถทำได้โดยการใช้วัตถุทางกายภาพที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งจะช่วยให้ท่านฟังเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ องค์ประกอบทางกายภาพประการหนึ่งคือการรวบรวมหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาทางจิต แต่ในระหว่างที่ฟังตื่นตัวครับ ทางจิตของฟังท่านฟังควรจดบันทึกด้วยนะครับ หลายเดือนก่อนครับ ดร.ไม่ได้ต่อต้านการจัดการบันทึกประจำวันของท่านฟังบนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แต่วันนี้ครับ ดร.แนะนำให้เก็บบันทึกเป็นกระดาษเท่านั้น ผมชอบจดเป็นกระดาษมากนะครับ แล้วก็จดทุกวันนะครับ ก็หลายเล่มแล้วนะครับ เป็นสมุดโน้ตไดอารี่ของผมนะครับ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการพบทางวิญญาณทางอะไรทุกๆอย่างที่ผมได้เจอมานะครับ ผมน่าจะเอาของผมมาเล่าบ้างเนาะ <laughs> โอเคนะครับ เหตุผลเบื้องต้นนี้เป็นเรื่องง่ายมากครับ การเขียนอะไรหลายๆอย่างลงบนกระดาษเนี่ย ท่านฟังกำลังใช้สมองส่วนต่างๆมากขึ้น และเป็นเทคนิคหนึ่งในการทำงานกับจิตใต้สำนึกของท่านฟัง ยิ่งท่านฟัง ยิ่งสมองของท่านฟังเนี่ยทุ่มเทกับการเขียนเกี่ยวกับประสบการณ์ทางจิตและพลังจิตของท่านฟังมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ความก้าวหน้าทางจิตใต้สำนึกของท่านฟังเนี่ยจะยิ่งถูกชักจูงมากยิ่งขึ้นเท่านั้น มันเหมือนกับการตั้งโปรแกรมเป็นการตั้งโปรแกรมจิตใจใหม่นะครับ ให้เชื่อว่าปรากฏการณ์ทางจิตเนี่ยมีอยู่จริงนะครับ ผมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะท่านฟัง ผมบอกเลยว่าผมก็ เฮ้ยจริงเหรอ ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่แหละ ผมก็แบบจริงเหรอ ทำไมต้องไปสมุดนะผมก็ลองทำมาเรื่อยๆ ผมลองทำมาเรื่อยๆจนถึงอายุประมาณนี้แหละนะครับ ไม่รู้อายุเท่าไหร่นะครับ ก็อายุประมาณนี้แหละ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย จริงแฮะ แล้วหนังสือที่ผมจดเป็นกระตากกระตากในห้องสมุดของผมอะเป็นบันทึกของผมนั่นนะครับ แล้วจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับที่ผมเรียนรู้มาทั้งชีวิตนั่นแหละ แล้วก็ โดยเฉพาะเรื่องสิ่งลี้ลับเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ทีนี้ครับมันเหมือนกับเป็นการตั้งโปรแกรมใหม่ทางจิตใจนะครับ ให้เชื่อว่าปรากฏการณ์ทางจิตเนี่ยมีอยู่จริง ใช้บันทึกส่วนตัวเขียนบันทึกเกี่ยวกับการเติบโตทางจิตของท่านฟัง เขียนบันทึกการประสบการณ์ทางจิตของท่านฟัง เช่นการรู้สิ่งต่างๆ หรือสัมผัสกับผู้คนใหม่ๆ และพลังงาน ความรู้สึกและความรู้สึกระหว่างการฝึกพลังจิตและความคิดของท่านฟังนั้นครับ เกี่ยวกับความสามารถทางจิตของเรานะครับ และศักยภาพทางจิตของท่านฟัง เขียนความคิดตามสัญชาตญาณเท่านั้นนะครับ และผลลัพธ์ของการอ่านทางจิตและการวัดทางจิตเมื่อท่านฟังไปถึงจุดนั้นนะครับให้บันทึกของท่านฟังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดระหว่างที่ท่านฟังตื่นตัวทางจิตใจนะครับเมื่อท่านฟังไปถึงจุดที่มองเห็นจิตภายในและอ่านค่าพลังจิตได้เนี่ยให้จด ความหมายของสัญลักษณ์และสีที่เรารับรู้ในการฝึกด้วยนะครับ ยังไงมันงงๆใช่ไหมท่านฟังเวลาผมฝึกสมาธิผมยกตัวอย่างของผมง่ายๆเลยนะครับผมฝึกสมาธิขั้นแรกนะครับผมรู้สึกว่า ร่างกายผม มีแสงสีเขียวอยู่ตรงกลางเราเขียนมีแสงสีเขียวแน่อะไรเงี้ยนะครับพอเข้าใจไหมนี้แบบนี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่าเอาตามผมนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ <laughs> เมื่อแสงสีเขียวนี้ผมคิดถึง สิ่ง วิญญาณรูปแบบหนึ่งที่มีแสงแบบนี้นะครับซึ่งมันจะอยู่ตามป่าตาม น้ำอะไรนะห้วยหรือ ริมธารนะครับผมเนี่ยจะไปเห็นบ่อยมากนะครับเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งอุ้ยขนลุกอีกแล้ว <laughs> นะครับทีนี้ครับ อุ้ยนี่เราไม่ใช่ไม่เป็น รายการหนังเล่าเรื่องผีนะครับเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่นะครับเอาหนังสือเล่มนี้จบไปก่อนเนี่ยจบดีกว่านะครับรู้สึกแบบเริ่มพูดติดขัดเลยพอคุยเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเนี่ยนะครับทีนี้ครับสัญลักษณ์ที่เป็นสีและท่านฟังรับรู้ระหว่างการฝึกนั่นเองฉันไม่ได้หมายถึงดร.เขาเนี่ยไม่ได้หมายถึงให้ท่านฟังพิจารณามีบันทึกประจำวันจริงๆนะครับ ท่านฟังต้องมีมันเป็นเรื่องจำเป็นนะครับไปที่ร้านค้าครับในพื้นที่หรือซื้อ โน้ตบุ๊กหรืออะไรก็ได้ที่เป็นแบบโน้ตแพดก็ได้เอาไว้เขียนเป็นสมุดจดนะครับเป็นกระดาษขาวว่างเปล่านะครับแล้วก็ไม่มีเส้นจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับทำให้เราเพลิดเพลินกับการบันทึกนะครับ วาดสีระบายสีสนุกกับมันเป็นอีกวิธีหนึ่ง หนึ่งในวิธีการเขียนโปรแกรมจิตใต้สำนึกของท่านฟังลงไปในสมุดบันทึกเหล่านั้นนั่นเองจดบันทึก แรก ในสมุดจดแล้วก็ทำเครื่องหมายวันที่ท่านฟังจะทำเครื่องหมายวันที่ในบันทึกอนาคตก็ได้นะครับเขียนว่าท่านฟังเป็นใครสิ่งที่ท่านฟังต้องการที่จะเรียนรู้และคาดหวังคืออะไรสิ่งที่ท่านฟังรู้แล้วและทักษะที่ท่านฟังมีอยู่แล้วถ้ามีนะครับ แค่เขียนลงไปแล้วอ่าน ต่อแนบรายการที่มีความตั้งใจและเป้าหมายที่ท่านฟังได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้นอกจากหนังสือและสมุดบันทึกแล้วท่านฟังอาจจะต้องการสร้างกระดานแสดงความรักด้วยเช่นกันเป็นก๊อกไม้ แขวนติดผนังนะครับท่านฟังสามารถใส่รูปถ่ายและบันทึกสิ่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ทางจิตก็ได้นะครับหรือจะเป็นอะไรนะ เป็นสิ่งที่เราต้องการในชีวิตก็ได้บ้านรถไม่มันไม่ใช่ขายตรงนะท่านฟัง <laughs> อะไรก็ได้นะครับซึ่งเราทำได้เหมือนกันนะครับซึ่ง เอาล่ะเป็นปรากฏทางจิตอย่างหนึ่งครับซึ่งจะช่วยท่านฟังเนี่ยมุ่งความสนใจไปที่เป้าหมายได้นั่นเองในแต่ละวันท่านฟังจะเห็นกระดานอยู่ตรงหน้านะครับและเมื่อทำเช่นนั้นได้ท่านฟังจะเตือนตัวเองว่าท่านฟังกำลังจะเรียนรู้อะไรมันนะครับไม่ใช่แบบ เดือนหน้าต้องได้ยอดขายอันนั้นไม่ใช่นะเราเรียนรู้อะไรนะครับมันเหมือนกับสมุดจดในเรื่องที่เราสนใจแล้วก็สนุกและตั้งใจกับจิตใต้สำนึกของท่านฟังจริงๆนะครับซึ่ง อันนี้ทำเพื่อตัวเรานะครับแต่เราไม่ได้ทำเพื่อองค์กรอื่นเข้าใจไหมนะครับเอาละพอจะเข้าใจความสำคัญของพันธมิตรการปฏิบัตินะครับนี่คือหัวข้อใหม่หนังสือหลายเล่มพูดถึงการพัฒนาทางจิตกล่าวถึงเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่มีคู่ปฏิบัติ บุคคลทดสอบความสามารถทางจิตด้วยนะครับ ดร.ยอมรับว่าเทคนิคชั้นสูงไม่สามารถเรียนรู้ได้โดยลำพังนะครับและเป็น คู่ฝึกฝนนั่นเองความจำเป็นจริงๆตัวอย่างเช่นใน ด้านการส่งและการรับพลังการวัดทางจิต การอ่านกายสิทธิ์หรือพลังจิตนั่นแหละนะครับและกระแสจิตแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเรียนรู้นะครับและพัฒนาทักษะใหม่ๆหากท่านฟังอยู่คนเดียวครับแต่ชอบศิลปะพื้นฐานชอบพลังการจัดการการเปิดจักระหรือการสร้าง PSI Ball นะครับหรือแม้แต่การเต้นของพลังงานและการรับรู้ทักษะเหล่านี้สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับและไม่มีคู่หรือคู่ฝึกซ้อม ใดเป็นคนฝึกไม่จำเป็นนะครับซึ่งจะเป็นจำเป็นก็คือเป็นพวกจักระชั้นสูงนะครับซึ่งผม เอามาพูดแน่นอนนะครับเพราะมีเยอะนะครับสำหรับแบบฝึกหัดบางอย่างที่ต้องใช้คู่ฝึกนั่นเองดร.จะอธิบายวิธีทำแบบฝึกหัดเพียงอย่างเดียวนะครับนี่ถือเป็นการฝึก เมื่อท่านฟังสามารถเรียนรู้ความสามารถเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับแต่ท่านฟังสามารถมีโอกาสได้ฝึกกับคนอื่นด้วยและทำให้เช่นนี้นะครับการที่จะหาคู่ฝึกเนี่ยได้อย่างไรลองหามองเพื่อนหรือคนในครอบครัวได้นะครับที่สนใจเรื่องนี้จริงๆนะครับโดยส่วนตัวแล้วครับดร.เนี่ยพบคู่ฝึกที่ยอดเยี่ยมในตัวแฟนสาวของดร.เขาเมื่อเธอกลายเป็นคนทำงานด้านพลังงานนะครับที่มีศักยภาพสูงนะครับผมมองหาแบบนี้มานานนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีนะครับผมเชื่อว่ามันต้องมีนะครับการที่เราเจอคู่ที่แบบเหมือนกันเนี่ยมันต้องมีเชื่อผมเถอะนะครับเอาล่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือความจริงที่ว่าเมื่อท่านฟังเริ่มนั่งสมาธิเนี่ยทำงานด้วยการยืนยันและการรักษาอารมณ์ของท่านฟังเนี่ยและทำงานอย่างมีพลังเนี่ยท่านฟังจะสังเกตเห็นว่าด้วยสัญชาตญาณของฟังความสามารถแบบ ESP ของท่านฟังจึงจะพัฒนาไปในทางใดทางหนึ่งนะครับดังนั้นครับอย่ากังวลไปเลยครับว่าถ้าท่านฟังเนี่ยยังไม่มีคู่ซ้อมสำหรับณตอนนี้แค่มุ่งไปที่การเติบโตของตัวท่านฟังเองนะครับประวัติย่อโดย สั้นๆของเรื่องพลังจิตนะครับ ความสามารถทางจิตมีการใช้มานานหลายพันปีนะครับ ไม่ว่าเราจะข้าม การมีอยู่ทางทฤษฎีของแอตแลนติกไปนะครับ เรายังคงพูดคุยเรื่องกันอีกมากมายครับ เป็นเวลาหลายร้อยปีที่มีความสามารถทางจิตที่ถูกมองว่าเวทมนต์ที่มีอยู่ในอียิปต์โบราณในวรรณะของนักบวชชาวกรีกโบราณเรียกว่า Oracle นะครับ Oracle นะครับ Oracle นะครับถ้าออกเสียงไม่ผิดนะ อันที่มีชื่อเสียงที่สุดในเดฟฟิปนะครับในยุคมืดหมอประเภทอื่นๆที่มีพลังจิตถ้าไม่ใช่คนหลอกลวงนะครับ นักพลังจิตที่อาศัยอยู่ในอินเดียจีนเช่นกันนะครับ ประเภทเหล่านี้ได้สร้างข้อความจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับพลังจิต จากตำราเกี่ยวกับจักระจนไปถึงตำราเกี่ยวกับการต่อสู้ของไทชาโชนะครับเป็นเวลาหลายพันปีและจนถึงทุกวันนี้ หมอผีชนเผ่าที่มีพลังจิตเช่นกันนะครับ ในช่วงระหว่างยุคกลางและการปฏิวัติอุตสาหกรรม นักเวทและนักไสยศาสตร์ ถือเป็นผู้ที่มีความสามารถทางจิตเป็นเวลาหลายร้อยปีนะครับ ก่อนยุคน้ำแข็งซะอีก และเทคโนโลยีอื่นๆซะอีก ผู้คนที่มีความสามารถทางจิตซ่อนตัวอยู่ และผู้ที่มีพัฒนาทางจิตเหล่านี้กำลังเรียนรู้ว่าพวกเขาทำอะไรอย่างลับๆในโลกตะวันออกนั่นเอง ความสามารถทางจิตเนี่ยได้รับการซ่อนโดยอาจารย์ให้กับนักเรียนและในสถานที่อื่นๆของโลก หมอผีถูกเลือกโดยวิญญาณและความเป็นไปได้ที่สมาชิกชนเผ่านั้นจะกลายเป็นหมอผีเพียง เพราะ เขาต้องการมันขึ้นอยู่กับวิญญาณนะครับ ในยุควิกตอเรียครับ ผู้คนเริ่มสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับความสามารถทางจิตจากมุมมองเชิงปฏิบัติมากขึ้นนะครับ องค์กรอย่างเช่น Society of Psychical Research นะครับก่อตั้งขึ้นและมีเป้าหมายเพื่อให้พวกเขา เพื่อศึกษาปรากฏการณ์ลี้ลับของความสามารถทางจิตนะครับ ในช่วงครึ่งหลังของทศวรรษที่ 21 นั่นเองนะครับ ซึ่งการพัฒนาทางจิตอย่างมีสติกลายเป็นสังขาที่น่าสนใจมาก อันดับแรก โดยรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาและ สหภาพโซเวียตนะครับ จากนั้นก็เป็นฝ่ายพลเรือนกลุ่มผู้ฝึกพลังจิตก่อตัวขึ้น และด้วยยุคแห่งการปฏิวัติทางอินเทอร์เน็ต ในปัจจุบันทุกคนสามารถค้นหาแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการพัฒนาความสามารถทางจิตได้ ดร.รู้ว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่สั้นมากของการพัฒนาทางจิต แต่มันพิสูจน์ประเด็นนี้ได้ครับ ความจริงที่ว่าความสามารถทางจิตเป็นส่วนหนึ่งของ มนุษยชาติทั้งหมดนะครับ เราทั้งหมดเนื่องจากเราเนี่ยออกจากถ้ำมาแล้วใช่ไหมครับ ความสามารถทางจิตเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติมากที่ทุกคนทุกวันนี้ ทุกคนกำลังสร้างประวัติศาสตร์แค่เรียนรู้ที่จะ หลายๆคนเนี่ยมองว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับสรุปก็คือท่านฟังสามารถเรียนรู้ว่าท่านฟังเนี่ยมีพลังจิตอยู่แล้วครับแต่ท่านฟังเนี่ยถูกปิดกั้นและท่านฟังได้เรียนรู้2ขั้นตอนสู่การตื่นรู้ทางจิตการอ่านหนังสือเกี่ยวกับพลังจิตและตระหนักว่าท่านฟังมีพลังจิตอยู่แล้วสำหรับตอนนี้ครับท่านฟังมีการบ้านแล้วใช่ไหมครับการอ่านสื่อที่เกี่ยวข้องกับพลังจิตวงเล็บหนังสือบทความและเว็บไซต์ผ่อนคลายต้องผ่อนคลายด้วยนะครับตอนนี้และเพลิดเพลินไปกับความจริงที่ว่าท่านฟังได้ก้าวข้าม2ก้าวไปแล้วผ่อนคลายเพราะท่านฟังรู้ว่าท่านฟังมีพลังจิตการเรียนรู้ว่าจะใช้ความสามารถของท่านฟังเนี่ยเป็นเพียงเรื่องของเวลาและการฝึกฝนเท่านั้นนะครับนับจากนี้ นะครับท่านฟังทุกท่านครับขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับและจะขอบคุณตลอดไปครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับขอบคุณไปถึงสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตและก็สิ่งที่สัมผัสได้สัมผัสไม่ได้นะครับพลังงานที่มองเห็นและมองไม่เห็น ความเชื่อทุกศาสนาแล้วก็ จักรวาลกาแล็กซี่และจิตใต้สำนึกนั่นเองขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณไปถึงพลังงานที่เรียกว่าเงินนะครับที่มีไหลมาที่มาถึง 8,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองขอบคุณนะครับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ